แตกไว้นะครับ ก็ไปพัน strap แล้วก็ใส่ batting glove มาครับ เผื่อว่าจะช่วยได้ครับ
เรามาดูกันครับ
มาดูกันครับ
จะเป็นยังไง เปลี่ยนคนโยนด้วยนี่ ทักทายด้วยกัน
ครับสวัสดีครับ ปีหนึ่งครับ ต่อสบออกกำลังกาย มาจากสายทิพราม
เออ เด้อ ไม่ภาพมันเบลอๆวะ ป้าบเด้อ เด้อ เรามาดูด้านหน้าดีกว่า เออ ภาพไม่ค่อยชัดเลยว่ะ ป้าบ นิดเดียว เฮ้ย